สวัสดีค่ะท่านทราบหรือไม่คะว่าการยื่นคําร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกท่านสามารถติดต่ออยังสำนักง,งานในอาการคุ้มครองสิทธิได้ทั่วประเทศนะคะทั้งนี้การยื่นคําร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก ต้องยื่นคำร้องนะสารที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตสารในขณะถึงแก่ความตายหรือให้ดูภูมิลำเนาของผู้ตายเป็นหลักค่ะทั้งนี้ทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกของเจ้ามรดกผู้ตายให้ไปติดต่อยังสํานักงานนยายการคุ้มครองสิทธิ์โดยเตรียมเอกสารดังนี้นะคะ 1. สําสำเนาใบมรณาบัตรของผู้ตาย 2. สําเนาทะเบียนบ้านของผู้ตายค่ะ และ 3. เอกสารที่เกี่ยวข้องกับทายาทของผู้ตายทุกคนเช่นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและที่สำคัญค่ะท่านยังต้องนำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ต้องการจัดการมรดกนำติดตัวมาเพื่อให้พนักง,งานนายการดูว่ามีเหตุขัดข้องอะไรถึงต้องมีการจัดตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ และที่สำคัญในประการสุดท้ายก็คือการจัดการมรดกนั้นทายาททุกคนต้องให้ความยินยอมเพราะฉะนั้นแล้วท่านในฐานะผู้ร้องจะต้องพาทายาททุกคนมายังสำนักงานนยายการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อมาลงลายมือชื่อให้ความยินยอมเพื่อให้ท่านซึ่งเป็นผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ในกรณีที่ทายาทไม่สะดวกที่จะเดินทางมายัางสำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์ที่ท่านยื่นคำร้องท่านสามารถไปติดต่อที่สำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์ที่ใกล้บ้านของทายาทท่านอื่นได้นะคะทั้งนี้การยื่นคำร้องผ่านทางสำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์เรามีค่าธรรมเนียมในการติดต่อและค่าธรรมเนียมที่ใช้ในชั้นศาลเท่านั้นนะคะไม่มีค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้ใจ่ายอื่นๆค่ะ มีปัญหากฎหมายปรึกษาได้ที่สำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์1157ค่ะขอบคุณค่ะ